สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ godweed นะครับ เมื่อวานนะครับ พี่บอยทักแชทตอน stream ใน Twitch นะครับ บอกว่ามาแบกพี่หน่อย อยากได้รู้ว่าแก่งหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันนะครับ ไปรับชมกันเลย นี่คือเน้น พี่บอยพี่เอาอีกจริงเหรอพี่ชาย เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่ใจถึงเกินบางทีอะ พี่ใจถึงจริง
ไม่ใช่
ไม่มีไม่มีไม่แตกมา ไม่ลงไม่ลงลูกแรก
Okay.
ทีนี้มันลุมผม
ย้ำโอ้โหเฮียไหลซา รักน้องไม่รักครับ ไหนบอกจะแกงหนึ่งลูกเนี่ยพี่ว่ากำลังเอาอยู่ ปอร์เช่ สวยวะ
เฮ้ยเขียว
พี่ว่าพี่จะเป็นเลหน่อยวะ ถ้าให้รอบๆอีกร้อยเกมแน่เลย
ได้พี่ ผมจะพยายามเก็บ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
โอ้โห
สวย
ขอด้วยสวย
แต่พี่บอยลงเลยลูกนี้ โอเค
สวย
ว้าว 絶対勝つんだ。
ลูกหน้า กูขอเดาทีหนึ่งวะ
เออสักหน่อย
สักหน่อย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  เลวาเช่
ลองล่องไป
ไม่ลง
เฮ้ย
โอ้โหโดดเหรอ
โอ้โหไม่ได้บอลลงมือโอด่าเลยพี่ได้ไงวะ
อะไรอะไร โหเหี้ยพลาดเลยวะสวย
นี่คิดว่าผมจะเดาสินะ
แต่พี่ลงแล้วลูกนี้
ผมไม่ใช่ player เดาครับโทษ
まぐれがあるか。
สวยเฮ้ย
ที
お前には無理だ。面白い。
สวย
แค่บอกโดนแซงวันนี้ผมไม่รู้เลยอะน่าโดนแซงเปล่าพี่ไม่พี่บอยไม่เล่นหรอกมั้ง สวยวะ
อะไรเนี่ย
<laughs> ทำไมท่าตบมันตลกตลกวะ
เฮ้ยมันท่าตบ คือถ้าตบท่านี้ถ้าอ้อกท่านี้คือต้องแม่นๆนะพี่คือตบแม่นๆอ่ะ
โอ ย ใช่เหรอใช่เปล่า
เออจะออกท่านี้เอ้า
จริงปะเนี่ย
เอ้ยพูดเล่นผมจะพูดเล่นเหรอ
ปั่นปะเนี่ย โอ้โห โตมั่วเลย
ผมไม่เคยพูดเล่นเลย
โอ้โหอยากจะบ้า
ยิงได้เลยพี่ ผม rebound ให้
กูไม่มีติเล่นอ่ะพี่บอยพี่ชายพี่ต้องยิง
โอเค
まぐれがあるか。
สวยจัด
สวยวะ ร้ายวะ
หลายจีเขาแซงผมเล่นต่ออ๋อผมเก็บแต้มไม่ขึ้นไม่กดหมดคอยกดแตกเข้าใจครับ
เออโดนสักที โดนไปสักทีโดนไปสักทีเฮ้ยลงได้ไงวะ
ลงด้วยใช่ มันยิงไปแล้วลูกแรกอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
まぐれがあるか。
เฮ้ยหลายเกิน
เกินไปพี่ดอกเตี้ย
ダメ
เกมนี้ไม่ต้อง rebound เลยว่ะยิงไอ้เขียว
เออยิงกับเขียวกดแรงๆตาละสิบไปนะโคตรน้อยเลย ไม่ลง สวยว่ะเช่
もらった。嘘。
โอ้โหล้มจังหวะนี้
まぐれがあるか。お前には無理だ。面白い。
พี่บอยหมดร่างทองใช่พี่บอยเน้น
แล้วผมจะหมับเซนโดเลยไหมเนี่ย
อุ้ยช่าไม่ลงไม่ลงไม่ลง อ่านให้หวยปรับโดนเลยน้องระดับปอร์เช่
ผมไม่เป็นนะเว้ยเอาจริงๆผมไม่เป็นนะเว้ย
จริงปะเนี่ยสาระ
เออสาระเลยผมแบบว่าตาม feel ล้วนๆทุกทุกท่าเลย ถ้าโดนก็คือแบบว่าโอเคก็โดน
เชี่ยเชี่ยเชี่ยโยกสวย
หรือว่าผมหมับไปก่อนเลยดีว่าแล้วตบมือเปล่าจะได้แบบว่า
ตบกระเป๋าโชว์เข้าไปเอาเอาแบบให้ร้องระงมเลยแล้วไม่เอาหมับไม่โดนนี่อ่ะ
จะได้ไม่อายว่า ผมจะได้ไม่อายไงว่าแบบเออหมับไม่เป็นนี่หว่า
อุ้ยบอทึ่งเหยียดม้ำนี่
วิ่งครับวิ่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยแซงต่อหน้าต่อตาไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยอุ้ยไม่ลงไอ้สัตว์
โอเค เฮ้ย ประมาทไปหน่อยโอเคดีนะ
เดชะบุญไอ้เหี้ยหลวงพ่อโต
อ๋อพี่ห้อยหลวงพ่อโต
เออ
なめんなよ。
ปีนี้ใครจะเอาลงครับถ้ามี boysick อยู่ก็เอาไม่ลงหรอก แยดล่อกูว่าแล้วเชียวถึงไอ้เราไม่ถูกไอ้ไอ้อยากกูโดดเป็นเสี่ยวแล้ว เดี๋ยวเป็นกุ้งละ
เก่งค่าที่โต
พี่ครับผมยาวโคตรเหล่ท่อใช่เหรอ ผมว่าจะไว้ถึงแบบว่าปะบ่า
まぐれがあるか。
สวยเฮ้ยพี่บอยร้ายเกินว่ะ
โหสวยจัด เออพี่บอยเอาจัดแล้ววะดีครับผมนายท็อปอ้าวท็อปเปลี่ยนเปลี่ยนไอดีเหรอ เปลี่ยนไอดีเอ่อ
勝負はこうでなくちゃ
มาครับ
อ่ะพี่ปล่อยเลย
いかん。容赦するなよ。
ไหลไหล
โอเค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 
ไหล
โอเคไหลไหลเฮ้ย
ผมไหลครับ
พี่บอยเกินไปพี
ผมผมไหล่ ผมผมไหลครับ เอ้ยพี่หมาผมไหลพี่
โอเคโอเคโอเคเอ็งไหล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 พี่เชื่อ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 เลย
โอ้โหผมเซ็งเลยว่ะ
โอเคโอเคพี่เชื่อเลยน้องชาย พี่เชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อ เชื่อตอนตอนนี้มันล้มแล้วว่ะโอ้ยหอกค้าง
ผมไหล โอ้โห พี่ผมไหล
まぐれがあるか。
โอเคโอเควันเชียร์ไหลสวัสดีครับวลิศทำไมต้องพูดแบบกันเหนียวไว้ก่อนกลัวว่าสั้น
โอ้โหเซ็งว่ะ
<laughs> กลัวว่าสั้นเอ้ย
โคตรเกรียนโคตรเกรียนเลยว่ะ
กลัวว่าสั้น
容赦するなよ。
คุ้มคุ้ม
決めてやる。
อันนี้ใช้เล่นๆนะ
คุ้มคุ้ม คุ้มคุ้มโอเคใช้เล่นใช้เล่นเฮ้ย
ใช้เล่นๆ เออคือเอาไว้หมับในตอนแข่งเอาครับตอนซ้อมไม่ไม่ต้องใช้หรอก
เชียร์เราหล่ออีกแล้วสวยว่ะบอย
โอ้ล้ม
ลงว่ะ
ใช้ตอนใช้ตอนเออหมับ
บอยเซ็กออนไฟเออ
หมับตอนแข่งเอา
หมับตอนแข่งเอาตอนซ้อมไม่เอา
ใช่ไม่ต้องเอา
ไม่แล้วตอนแข่งมึงได้หมับเหรอไอ้เหี้ย
まぐれがあるか。
คือคือผมบอกไว้ก่อนนะว่าแบบว่า
เกินไปเกินไปวะเช่
แบบว่า
สวย
อะไรวะผมจะพูดว่าอะไรวะ แบบว่าคือถ้าตอนไหนที่ตั้งใจจะไม่ค่อยโดดไปต้องแบบไม่ตั้งใจไป
โอเค ก็พูดดีว่าเป็นเบรกไออุ้ยเกินไปไม่ถึงขนาดนั้นใช่ครับเล่นเกมอยู่แล้วตอนนี้มาดูอ๋อ
ดีนะละลอยไม่ได้ดูผมอะช็อตเมื่อกี้
<laughs> แล้วลอยนั่งดูอยู่ ปอเช่แบบว้าวอย่าแซวน้อง อะไรวะไม่มันเพิ่งไลน์เพิ่งเด้งอ่ะ
โอเค ลายดีเลย
เออไลน์ผมมันโคตรดีเลยเลยเฮ้ยโหเอาด่าพี่บอยพี่ เชื่อลืมเปิด เอ ที เค สัตว์
เอ้ยผมไหลพี่แป๊บนึง โอเคมาละ
สวยจัดไม่ลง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 สวยปอเช่ ชนะตาหนึ่งแพ้ลบร้อยเลย พี่บอยผมเอาด่าพี่ชาย เฮ้ยลองของกับปอเช่อ่ะไม่ลง
โอ้ไม่งาน
เฮ้ย
เฮ้ยเกินไปเปล่าพี่พี่เกินไปเปล่า
พี่ ผมรู้พี่เก็บแต้มแต่พี่ไม่ต้องเมมขนาดนี้พี่บอย
เออผมว่าพี่เม้มไปว่า
<laughs> พี่เมมเกินพี่ โอ้ยอะ
เฮ้ยโอเค ผมเห็นคนไม่เม้มแล้ว
เมมแล้วผมเมมแล้วพี่ชาย ผมเมมแล้วพี่ชายไม่ลงไม่ลงไอ้ห่า
โอ้ไปทางนี้
เฮ้ยทำไมไม่แดงเลยวะไอ้สัส คือเขาว่ายาสุดสุดยอดมากเลยนำ ไม่รู้เหมือนกันครับ ไอ้เชี่ยกดผิดโยไม่ตีขอโทษเลยว่า
โอเค อะไร
เชี่ยแล้วพี่บอยขอโทษพี่
ใจ
แดงแจ๋แดงแจ๋โอ้โห
Okay.
โอ้โห
สมเพศ พี่บอยล่างสมัยเอ้ยพี่หมอต้นไปเนี่ยอาจไปไปได้
มีวัน ที่จะ เฮ้ย
เฮ้ย
まぐれがあるか。
พี่
เชี่ยโอเคกูจะเล่นแบบไม่มีข้อผิดพลาดละกูจะให้พี่บอย
เกินไปว่ะ
showtime
พี่บอยอย่างเม้ม
เฮ้ย
พี่แบบว่าเอาโอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ด้านหลัง เลยบอกว่าแบบว่าพี่ระวังมันหนึ่งอะพี่ ลองมันหนึ่งอะไอไอหนึ่งไอหนึ่งโอดา
อุ้ยนี่ไงเกือบโดนไปแล้ว
ระวังหนึ่งโอดามันเขียวนะพี่มาร์ค
โอเค โหไม่ทันวะอุ้ยไม่ลงอีกแล้วที่ซากุทำบุญอะไรวะวะ
โอ้ไม่ได้ได้ไงวะ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
สวยพี่ โอ้ดีกันโหดวะผมเอาจริงละ
โหลงไม่ลงประเทศโอ้โหลงอยู่วะ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
พี่บอยแบบกูเมมละ <laughs> พี่บอยล่า เอ็ม วี พี มาต้น
ยิงได้ยิงเลยตรงนี้
เออ
まぐれがあるか。
สวยเลย ลูกหน้าเนี่ยกูยิง โดนด่าแน่แน่เลยร้านพรุ่งนี้เช้ามีก๋วยเตี๋ยวร้านป้ามืดหรือไก่ทอดร้านป้าแมวเลยเอาป้ามืดดีกว่ากูได้ยินมาหลายทีแล้ว ก๋วยเตี๋ยวป้ามืดอ่ะดีสุดละ
อ๋อป้ามืดอ่ะนะ
เธอป้ามืดอ่ะมืดมืดไหนวะผมยาวเปล่าวะป้ามืดอ่ะ
เออมืดไหนวะ อืมผมสั้นพี่
ใช่เหรอใส่แว่นปะเนี่ย
โอ้ยตาสว่างเลยตาโตเลย
โอเคงั้น ตาสว่างคือเฮียอะไรวะ
<laughs> กินเหล้าเมามา
โอเคโอเคโอ้โหกินเหล้าตาหว่างเลยเหรอโหล
กินแอลกอฮอล์ตามสมอง เออ
เหล้าอะไรเนี่ย
ของดีของดี
เหลืองแต่เหลืองโอ้โห
โอ้โหโคตรเกรียนเลยลูกดี
ไอ้เหี้ย ได้อย่างงี้ให้พ่อมึงลี่นะ โอ้ยไม่ลงโอ้โห ตาสว่างคืออะไรครับเกินไปเซฟ
โคตรเกรียนเลย
น้องพี่พลาดหน่อยไม่ได้ไง
โคตรเกรียนเลย
เอ็งรอย้ำเกินน้อง
เออ
まぐれがあるか。
คนล้มอย่าย้ำเข้าใจไหม ไปแล้วบอกนี้เล่นเช้าอยากเล่นชมรมตื่นไม่รอดโอเคลิส โทษทีเลยว่ะอาทิตย์นี้ไว้อาทิตย์หน้าเล่นชมรม
พี่มาร์คพี่ยังไม่ลงเหรอผมว่าลูกนี้พี่น่าจะลงเลย
วันศุกร์ ใช่พี่ก็ว่างั้นแหละน้องชาย เพราะพี่จะยิงละ ชมรมกี่โมงอ่ะพี่เชี่ยทำไมวันนี้คนมีเรียนเยอะจังวะเฮ้ยพรุ่งนี้กี่โมงดีวะ
พรุ่งนี้วันจันทร์
เออพรุ่งนี้วันจันทร์ได้ว่าหรือหรือเราจะยกยอดไปอาทิตย์หน้าดีวะอาทิตย์หน้าแถมไหมได้ไหม สองวันอาทิตย์หน้าสองวันได้ไหม แล้ววันนี้ผมว่าเราโอ้โห
นี่ไง
พูดไม่ได้ค่ะครับ ผมว่าวันนี้เรายกเลิกชมรมอย่าไว้อาทิตย์หน้าชมรมสองวันยิงปะเช่ว้าไม่ลงไอ้เหี้ย
<laughs>
ที่เหี้ยเราซื้อไอ้เหี้ยแล้วสัตว์
โอ้ไม่ทันว่ะ
โอเคแรงแจ๋
โอ้ยมันจะ
โอ้
ล็อกขาผมอะไรสามสี่คนวะ
ถ้ากูตบอ่ะ
ผมมีอันตินะ
เมียนติใช่ไหมตาสว่างคืออะไร <laughs> ตาสว่าง ไป อย่าบอกนะว่าเก่งอ่ะโอเคครับ ป้ามือขายตอนเช้าตาสว่างขายตอนดึกฮะ
โอเคสวย
โอเครอเกินน้องพี่พี่ปอพลาดนิดเดียวยังไม่ต้องรอขนาดนั้นก็ได้
ได้
เอาคุณติดอะไรวะ
ติดผมเปล่าวะ
โอเค
ผมก็จะไปตบเหมือนกัน
เอาดิผมเอานะงั้นอาทิตย์วันนี้ชมรมยกเลิกแล้วนะไว้อาทิตย์หน้าสองวันแล้วกัน
まぐれがあるか。
ไหวไว้เพบาย
เรา
ห้าสูตรห้าสูตรมูลาอีกแล้วโหทำไมชอบย้ำอย่างวะ พี่เห็นเลขห้าทุกวันนี้พี่เสียใจจะตายชักละ
決めてやる。
โอ้สวย
ยังมาย้ำพี่อีกทุกวันนี้
ยิงพี่ลูกนี้พี่ลงสวยลงจริง
โอเคโอเคไม่เป็นไรเอาชัวร์ก่อนเอาชัวร์ก่อน พี่เล่าดิไม่ดักเลยเลย
โอ้ยแป๊บนึงแบตแบตแบตเตือนแบตเตือนแป๊บนึงผมไหลผมไหลมาแล้ว
เมสซี่สำรองเหรอโหไอ้เหี้ยวิ่งหมดวะโหกูไม่ได้เอาวิ่งมาหน้าเหรอ
วิ่งวิ่งวิ่ง ไม่ทัน ไม่ทัน
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงปาเช่
โอ้ ไอ้นี่มันไอ้พี่ยังหนีมันดันผมด้วยโคตรจะเกรียนเลย
อ๋อ ถ้าอย่างงี้กูทำกูต้องไปอยู่หน้ามันแบบ
ใช่ต้องมาอยู่หน้าแล้วพี่ค่อยไหลตาม
กูใช้อันติปาเช่
มาดิ
ลงโอเค
จีจี
เออผมว่าวันนี้เมสซี่อาจจะได้ลงสำรองอะ อาจจะได้ลงนะ ต้องลงเลยแหละสองนัดไม่ลงเลยอ่ะ ลงเฮอถือว่าผมขอ ผมอยากดูเหมือนกัน
โอ้โหมันโหดจังวะไอ้คนเนี้ยไอ้คนนี้มันโหดจังวะ
มันลายอยู่มันลายอยู่
มันโหดเกินผม rebound ไม่ทันเลยโหรีโคตรว่ะ
เกรงใจอันดับยี่สิบด้วยอันดับตั้งเยอะยี่สิบเยอะสุดเลยนะโอเค โอ้โหลงด้วย อ่ะคือใครอันดับเยอะนี่คือเก่งสุดว่างั้น โอเคห้าสุดโอเคตกชั้น บอลมันเตะสามสิบแปดนัดน้องเพิ่งผ่านสามนัดเองครับเหลือตั้งสามสิบห้านัด
โอเค
พูดไปมั่วพี่บอย <laughs> พี่เชื่อผมด้วยเหรอ
โคตรเกรียน
<laughs> พี่เชื่อผม ผมก็พูดไปเรื่อย <laughs> เฮ้ยเออฝากลิงก์ YouTube ใหม่ผมด้วยเอาเป็นลิงก์ใหม่คลิปใหม่ ฝากคลิปใหม่ด้วยเข้าไปดูด้วยเอ้ยผมลืมแล้วว่าไม่ลงไม่ลง ผมลืมโปรโมทเลยว่าทุกคนไปช่วยปั๊มวิวปั๊มยอดไลค์อะไรด้วยนะ เผื่อผมจะได้เดือนละสามพันบ้าง
เอาผมไม่ลง
คู่ประกบเซนโดเลยเปล่าวะ
โอ้โห แหลกวะ
เมื่อก่อนผมยังกล้ามองว่าไลฟ์พลาดเดี๋ยวนี้ไอจัด โอ้ยเชี่ยกดผิดโยกไม่ติด
โอ้ย ไปไม่ทันวะ
โทษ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 
โอ้โหลืมไปไม่มีสแต็กตกทำไมวะ แย่แล้วพี่พี่มาร์ค
เดี๋ยวนี้ไรแชมป์เดี๋ยวนี้ไรชัยเอาใหม่ ต่อให้ก่อนสี่แต้มขอพี่บอยจะเอาทั้งหมดมาเองใช่ไหมพี่ชาย พี่พี่พี่ต้องยิงพี่ชาย
ไปพี่
โอเคสวย
ไว้
ไปตามดูด้วยใช่ครับฝากไปลุม report ฮะ ไม่มีนะกูไม่ได้พูดอะไรเลยว่าลุม report ฮัลโหล กูตามเซนโดดีกว่าปะวะ ดีกว่าปะ
ได้หมด
ไม่ลงไม่ลงโอ้ไม่ขึ้นเลยเลย
เอสวย
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกพี่บอยเรียกหวานหวานแล้วไอ้ห่า
ไม่หวานไม่หวานโอ้ยโอ้ยกดผิด
ไม่หวานไม่ไหวมีอะไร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 พี่บอยสวยพี่
まぐれがあるか。
สวยพี่
ชาย
なめんなよ。
นานๆอะไรใช่ แต่ตายมาไม่มีตังค์กินข้าวใช่ผมไม่ได้ตัดเองครับไอ้เมฆตัดให้ไอ้เมฆซ่าน่ารักอะอยากจ้างงานมันก็โอ้โหว่าเปลี่ยนเถอะ
โอเค
เปลี่ยนป้องกันพี่บอยพี่ชายผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหว ผมไม่ไหวผมไม่ไหว เชี่ยส่งผิดตัวไอ้สัส ผมไม่ไหวพี่ชายผมไม่ไหวดิโอ
อุ้ย
้ ย
แย่แล้วพี
แย่แล้วพี่ช่ายอ้าย
โอ้โห
อุ้ยเชี่ย
โอ้ย ดูลงมา
Okay.
เอ้า
โอเค
โอเคหกแต้มเชี่ยแล้ว
พี่มาร์ค
เชี่ยแล้ว ไอ้ปอไปทำเสียงนี้รู้สึกผิดแล้ว โอเคเ
สวยพี่
まぐれがあるか。
ออเออ ตัดโง่อย่าจ้างหกเทลทุกคนไม่โง่หรอกตัดดีแล้ว โอ้ยเชี่ยปฏิหาร
เออ พี่บอยเอาทุกอย่างวะ
ปฏิหารรู้เขาว่าไอ้สัตว์ สวยพี่ชายมาแล้ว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 เฮ้ย
พี่ เออเออ เต้นตื่นเต้นเอ้ยพี่เอาไงเนี่ยพี่พี่ใครจับใคร
โอ้ยโอ้ยโอ้ ย ไปลงไปลงไปลงมาเช่
โอ้โหมัน สวยพี่
โอ้ยสวยว่าเชื่อพี่บอยเอาหนักพี่บอยเอาหนัก <laughs> สวยว่า
เออ
なめんなよ。
โอ้ยโอ้
เลโดเลโดมาเอง พี่บอยอยากเอาโอเค
โอเค ผมเล่นแบบไร้ความกดดันแล้วครับเมื่อกี้ผมกดดันนิดหน่อย
โอเคโอเคโอเคก็ โอเคผมไร้ความกดดันอะฮะ
โอ้โหโอเค
ราตรีสวัสดิ์ยังยังไม่จบยังไม่จบ วิ่งไม่เกิดลูกเหรอวะ
まぐれがあるか。
เอาชัวร์เดี๋ยวปะเดี๋ยวกูอยากใช้อันติอยู่นะใช้แล้วกัน
เอาไงพี่ โอเคเวละเวละพี่เครื่องเครื่องเครื่อง
ไอ้บอยพี่
สวยเฮ้ยเกินไป
เฮ้ย ไอ้เฮีย พี่เมมเกินเหลือเชื่อไอ้บอยหนึ่งสามเลยได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์ไปเวอร์ไปน้อง
เกินไป เกินไปนี่เกินไป
อันนี้เกินไปหนึ่งสามว่ะอันนี้เกินไปเกินเฮ้ย
เฮ้ยเอาทุกดอกเลยวะ โคตรแบก
まぐれがあるか。
อันนี้ไม่ไหวจริงอันนี้ไม่ไหวจริงอุ้ย
โอ้พี่ผมไม่ได้โอ้ไกลว่ะ
พี่บอยพี่ช่วยด้วยเออ
โอ้ยเอา
กูช่วยพี่บอยแล้วกูช่วยพี่บอยกูช่วยพี่บอยไอ้ลูกนี้กูลงร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยพี่บอยโอ้ย
พี่ โอ้โหระวังไม่ลงเฉยเลย
เอาไป follow เลยครับอย่าเหลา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 ปาเช่ อุ้ย
ไม่เป็นไรพี่
อุ้ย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 
เฮ้ย สวยพี่
สวย
อยากชาร์จแบตว่ะแบตจะหมด
พี่บอยลากนี้เอาจริงลากเว็บอะ
おお。
คนเมมคนเมม
ละละโอ้ยเฮียไหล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 พี่ชายผมไหล
มาพี่พี่มา
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องพี่มาทุกวันน้องเฮ้ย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 เอา
โอ้โห ร้องไห้ว่ะ
ไอ้บอเช่ steal ทุกคน อุ้ยเชี่ยไม่ลงปอเช่โอ้โห
โอ้ยพี่
อุ้ย
決めてやる。
โอ้โหบอลเด้งเข้าใจเลยผมไม่ได้เลย
อุ้ยสวยอยู่ไอ้ชอบ
なめんなよ。
เอาเยอะจริง
มือผมลื่นเลยว่ะตอนแรกผมเล่นไม่เคยเหงื่อออก
ไอ้ย่าไม่ไหวแล้วพี่บอยผมแบบว่าร้อนหมดแล้ว
โอ้โห
เหงื่อแตกกันหมดแล้วเนี่ยเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ยเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ยไม่ไหวละกดดันเกินว่ะแข่งก็ไม่กดดันขนาดนี้ละ
ไม่ไหวแล้ว
まぐれがあるか。
เฮ้ย
สวยพี่
เฮ้ย เฮียไม่ไหวแล้ว
ตื่นเต้นว่ะไม่ไหวแล้
อ่าอย่า
ว
ว้า
พี่ลูกว้าเอ้ยไม่ใช่กระโดด
โดอยู่ดูเออ
สวยพี่เฮ้ยติวอีกแล้วติวทำไม
ไอ้ปอยปอยปอมันจะดังมันจะเอาปอ ปอปอโอ้ยโอ้ย
โอเค
เฮียเลยไอ้สัตว์เอ้ยกูจะไปสอนกูโลภทันทีกูโลภ
ผมไม่มีอันติแล้วเว้ยผมบอกก่อน
กูเวเตียไหวเอาวะ
まぐれがあるか。
พี่ต้องรีบเล่นเพลงนี้ว่ะพี่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวกูใช้
เราจะไปเล่นเพลงท้าย
ลงปะไม่ลงปะเออ
โอเค
Okay.
เหนื่อยเหนื่อย
ผมมีอันติ
โอเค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 กันอยู่กันอยู่เรากันอยู่
กันเมนี้พี่ เฮ้ยผมไหลผมไหลพี่
โอเคเออเกิดอะไรได้ได้ได้โอ้ย
โอเคผมมาพอดี เจบอลโอ้
ใช่ไม่ได้
แย่แล้วพี่แย่แล้ว มันจะชูดมันจะชูดด้วย
โอ้โหตามไม่ทันไม่เป็นไรปล่อยที่แมนติ
โอ้โห
เยอะแล้วโอเค
ผมมีอันติพี่ผมมีอันติ
อย่าพีที่อะไรแปลกๆนะไอสัตว์
参ったな。
ขอร้องโอ้ยอย่าพี่บอย